มาทำอะไรเนี่ยคุณ
อ๋อมาดูรถครับ
มาดูรถโอ้โหสภาพยังกับคนเก็บขยะที่นี่ไม่มีขวดให้เก็บขายหรอกนะคุณ นี่คุณ เข้ามาทำอะไรอ่ะ
มาดูรถอ่ะ
ที่นี่ไม่มีขวดให้เก็บขายหรอกนะ ถ้าจะมาเก็บขวดขายไปที่อื่น
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเรื่องอื่นเขาก็เข้ากันเร็วแบบนี้แหละมาถึงก็เอาเลย
เหรอ ไม่ต้องแบบปูเรื่องมาจับลงจับรถ
โอ้โหไม่ต้องปูหรอกช้าเดี๋ยวคนดูไม่ชอบเอาเลยด่าเลยมาโบ๊ะเลย
โอเคมา
มาทำอะไรเนี่ยคุณ
อ๋อมาดูรถครับ
มาดูรถโอ้โหสภาพยังกับคนเก็บขยะที่นี่ไม่มีขวดให้เก็บขายหรอกนะคุณแล้วเนี่ยมาดูรถรู้หรือเปล่าว่าที่เนี่ยเขาขายแต่รถหรูรถนำเข้ารถยุโรปไม่ใช่ซาเล้งไม่ใช่รถเข็นโอ้โหสภาพไม่น่าจะมีตังค์จะมาดูรถที่นี่ดูรถอะไรอะ อยากดูคันไหน
คันนั้น
คันนี้ นี่รู้หรือเปล่าว่านี่รถอะไร นี่รถยุโรปรถนำเข้าคันละเท่าไหร่รู้ไหม
ก็คุณยังไม่ได้บอกราคาก็ไม่ทราบ
โอ้โห นี่มากวนตีน รถเนี่ยราคาคันละตั้งหลายล้านนะดูจากสารรูปของคุณตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยคุณคงไม่มีปัญญามาซื้อรถแบบนี้หรอก
เอ้า
ถ้าอยากจะได้ซาเล้งอยากได้รถเข็นนะนู่นไปข้างหน้านู่นเลยที่นี่ไม่มีขายหรอก ไป
เซลล์ประเทศไทยมันขนาดนี้จริงๆเหรอวะ
ยังจะมาดูอีกไป เสียเวลาฉันจริงๆเลยต้องมายืนด่าเนี่ยโอ้โห แต่งตัวอย่างนี้มีหน้ามาดูรถอีกนี่คนฉันบอกให้ไปไงไป เสียเวลา อุ๊ยลูกค้า อุ๊ยลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่ามาดูรถเหรอคะสนใจเป็นรถรุ่นไหนดีคะเดี๋ยวดิฉันพาแนะนำเองค่ะ
พอดีผม ไม่ได้ดูรถหรอกครับ
อ้าว ไม่ได้มาดูรถ แล้วมาทำอะไรเหรอคะ
ผมมากับ คนนู้นนะครับ
คนนี้ ไม่ทราบว่าคุณกับเขาทำไมคุณมากับเขาได้อะคะ
เขาเป็น นายผมอะ
นาย
ใช่ เจ้านายผมเอง
เจ้านายเหรอคะ
ใช่
เจ้านายคุณ
ใช่ครับ
คุณคะ คุณคะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
อ๋อไม่ต้องไปค่ะพอดีเมื่อกี้ดิฉันขอโทษด้วยนะคะที่ดิฉันพูดไม่ดีไปอะค่ะลูกค้าสนใจเป็นรถตัวไหนดีคะเดี๋ยวดิฉันพาเดินแนะนำดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะที่โชว์รูมของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะถ้าออกรถวันนี้มีโปรล้างรถฟรีด้วยค่ะเมื่อกี้คุณลูกค้าสนใจเป็นคันไหนนะคะ Range Rover ใช่ไหมคะลูกค้านี่ตาถึงมากเลยนะคะ
ดูได้เหรอ
ได้สิคะโหระดับลูกค้าแล้วดิฉันให้ดูได้ทั้งโชว์รูมเลยค่ะ
เมื่อกี้ยังไล่อยู่เลย
โอ้โหดิฉันต้องขอโทษค่ะที่ดิฉันมองลูกค้าผิดไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวดิฉันจะไถ่โทษด้วยการพาเดินแนะนำทั้งโชว์รูมเลยดีไหมคะจนลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้อะค่ะเนาะไปทางนี้เลยดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะลูกค้าเชิญทางนี้เลยค่ะ ถ้าเป็น Range Rover ในตอนนี้ทางโชว์รูมมีทั้งหมด2สีนะคะก็คือสีขาวและสีดำค่ะเดี๋ยวดูภายในเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในคันนี้นะคะก็ตกแต่งด้วยสีดำแดงค่ะลูกค้าเข้าไปลองนั่งก็ได้นะคะคุณลูกค้า
นั่งได้เหรอ
ได้สิคะลองเลยค่ะ เป็นยังไงคะนั่งสบายใช่ไหมคะโอ้โห ดูจากรถคันนี้แล้วนี่ดูเหมาะสมกับคุณลูกค้ามากเลยนะคะดูสมฐานะมากเลยค่ะ <laughs> ภายในนะคะมีการตกแต่งมาอย่างดีเลยค่ะคุณลูกค้าและหลังคานะคะมีซันรูฟด้วยค่ะนี่ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าเพียงแต่คนละสีกันเท่านั้นเองค่ะตัวนี้นะคะเป็น X4 ค่ะรุ่นนี้ก็ดีนะคะคุณลูกค้าดูเหมาะกับคุณลูกค้าเหมือนกันค่ะตอนนี้ก็ดูมาครบโชว์รูมแล้วนะคะคุณลูกค้าสนใจรับไปเลยไหมคะ ใช่ค่ะ
รับอะไรครับ
รับรถเนี่ยคะซื้อไปวันนี้เลยไหมคะ
ฮะ โอ้ยผมไม่มีตังค์ขนาดซื้อรถขนาดนี้ได้หรอครับ
แหม นี่อำกันเล่นใช่ไหมคะจะไม่มีเงินได้ยังไงคุณมีผู้ติดตามมาด้วยอ่ะ
ผู้ติดตาม
ใช่ค่ะนี่ไงผู้ติดตามคุณ
ผมไม่รู้จักเขานะครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักครับ
อันนี้ล้อเล่นหรือเปล่าคะ
ไม่ล้อเล่นผมไม่รู้จักเขาจริงๆ
ไม่รู้จักอ้าว แล้วเขาบอกเขาเป็นลูกน้องคุณนะคะ
ลูกน้อง
ใช่ค่ะ
ลูกน้องอะไรครับ
อ๋อ นี่คุณไม่รู้จักเขาจริงๆเหรอคะ
จริงครับ
แล้วที่แต่งตัวมานี่ไม่ได้กะจนจริง
จน จริงครับ
ๆไม่ใช่เหมือนหนังสั้นเรื่องอื่นที่แต่งตัวมาวัดใจฉันเหรอคะ
คืออะไรอ่ะ
ก็แต่งตัวจนๆมาแล้วสุดท้ายก็มาซื้อรถฉันจริงๆไง
ไม่จนนี่
อันนี้จนเลย
จนเลย
เสียเวลาฉันไหมเนี่ยฉันต้องมายืนแนะนำคุณเนี่ยเสียเวลาไหม แล้วไหนคุณบอกว่าคุณรู้จักเขาไง
เปล่าผมไม่รู้จัก
คุณไม่รู้จักแล้วคุณมาทำฉันเสียเวลาทำไมเนี่ยฉันเสียเวลาพาเขาเดินดูตั้งกี่คันเนี่ยโอ้โหคุณรู้ไหม
ก็ผมเห็นคุณพูดจาดูถูกเขาดูแลลูกค้าไม่ดี ผมก็ อยากแกล้งคุณ ก็แค่นั้นเอง
นี่คุณมาแกล้งฉันเหรอ คุณรู้ไหมฉันเสียเวลาขนาดไหนเนี่ย
ผมอาจจะซื้ออะนะ แต่ผม ไม่ซื้อกับคุณดีกว่า คุณไปตามเจ้าของเต็นท์มา
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคุณจะซื้อรถอะคุณก็ต้องซื้อกับฉัน เจ้าของเต็นท์เขาไม่อยู่หรอก
อ้าวคุณก็โทรสิ มีโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่โทรหรอก ถ้าอยากซื้อรถที่นี่อะนะ ก็ต้องซื้อกับฉันเท่านั้น ถ้าไม่ซื้อกับฉันนะ ก็ออกไปเลย ออกจากร้านนี้ไปเลย ไปเลย ไปด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ออกไป
อ๋อโอเค
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
พอดีผมจะซื้อรถที่นี่ครับ แล้วก็
อ๋อ
คุณคนนี้เขาโวยวายใหญ่เลยอะ ว่าแต่คุณเป็นใครครับ
ดิฉันเป็นเซลล์ที่ดูแลอยู่ที่นี่ค่ะ
อืมดีเลย ผม อยากจะซื้อรถอะคุณติดต่อเจ้าของได้ไหม
แต่ว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยเข้ามาที่นี่เลยนะคะ
แล้วคุณติดต่อเขาได้ไหม
ได้อยู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ
อืมขอบคุณครับ สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ พอดีว่ามีคนสนใจรถที่โชว์รูมนะคะ
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่โชว์รูมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ คุณคือคุณนัท เจ้าของที่นี่เหรอคะ
ครับ
อ๋อ คุณคือคุณนัทเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
นี่คุณทำงาน ไม่รู้จักเจ้าของเหรอ
ขอโทษด้วยนะคะ ก็คุณไม่ได้เข้ามาที่นี่เลยอะค่ะ
ว่าแต่คนเนี้ย ใครอ่ะ
อ๋อ เขาเป็นคนที่มาสมัครงานใหม่วันนี้อะค่ะ แต่พลอยไม่ได้รับเขาเพราะว่าเขามีประวัติป่วยทางจิตอะค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ไปซะละ คุณพลอย คุณดูให้ดีนะจะรับใครเข้ามาทำงานอ่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ คุณคนเนี้ยเขาดูรถอะไรอ่ะ คุณดูรถอะไรครับ
อ๋อ ผมมาดูเฉยๆครับผมชอบอยากมีรถแบบนี้ขับกับเขาบ้าง
คุณ ทำการทำงานอะไรผมจะได้เลือกให้ถูก
อ๋อผมเก็บขยะขายครับ
เก็บขยะ
ครับ พอดีมีโรงงานอยู่แถวพระราม2ครับโรงงานแยกขยะ
อ๋อโรงงานขยะคุณก็มีตังค์สิเดี๋ยวก็รวยแล้ว
อ๋อก็น่าจะมั้งครับ
คุณชอบรถสปอร์ตไหม ไปดูรถสปอร์ตกัน ผมแนะนำ คุณเชื่อไหมเก็บขยะเนี่ยไอ้ที่คุณทำใน1 ปีอ่ะ ก็ทำได้แล้วนะคันเนี้ย
จริงเหรอครับ
จริงเก็บขยะรวยจะตาย คุณจะลองดูข้างในไหม
ได้เหรอครับ
เฮ้ยลองได้ดิมาดู สวยไหม
โอ้ นี่รถหรือยานอวกาศวะ
ลองนั่งก็ได้นะ
นั่งได้เหรอครับ
เอานะ ปีเดียวคุณก็ทำได้ เป็นไงสวยไหม
โอ้แจ่มมาก
เอาเป็นว่า1 ปีหลังจากเนี้ย คุณจะซื้อรถคุณก็อย่าลืมผมก็แล้วกัน
ขอบคุณพี่มากนะครับ
เป็นไง ผมหล่อปะ
โอ้พี่หล่อมากอะ
ผมไม่ได้หล่อแค่หน้านะ ใจผมอะ ก็หล่อด้วย